สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อ พามา ผู้บ่าวพามาเลาะทงมาเลย นี่แต่ผู้บ่าวทั้งนั้น อากาศร้อนพ่อแม่พี่น้องเลย ให้ชมวิวธรรมชาติ แดดแดดแดด ตอนนี้ผู้บ่าวพาเลาะเนาะ
เออหัวหน้านำทีม
มาเห็นยังนอกมาเนี่ย
มาเอาเดือ
มังเดือ
เก็บผักขี้เหล็ก
เออ
อืม ใบกระโดน
ใบกระโดนพร้อม
อืม
ผู้บ่าวผู้บ่าวพาเลาะเด้อ
กล้วยป่า
ซื้อยังนอกผู้นางไงเนาะ
ซื้อ ซื้อใส่
ใส่ <laughs> ผู้บ่าวมีแต่คนหล่อๆนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไป เออสบายดีสบายดี
นี่ก็นมรอ
เออเออ มัน
เก็บมักเดือพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวหอดต้นมักเดี๋ยวหอดต้นมักเดือเดี๋ยวสิ ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อ
นั่นกินกล้วยนี่กล้วยกล้วยกล้วยหนูกินนี่หวานจะจ่วย
ว้ากล้วย มันจะช่วย <laughs> ว้ามักกล้วยพ่อแม่พี่น้อง ก็ลอกกิน พ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศสวนกล้วย กล้วย เบิ่งปลาเบิ่งปลา
เด้อมาเด้อมาหาปลาเด้อ ปลาหลายที่มาเข่งอ่ะ มันห่มเมื่อเขาไปนี้
แม่นมันอยู่เนี่ย
เมื่อมันห่มปลา
โดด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 
โอ้เดี๋ยวข้อไง นี่ข้อไงข้อไง ห้าเต่าเห็นบ่เต่าพันปี เห็นบ่ เออเต่าพันปีนะฮะ เจ้ายาแล้วเต่าพันปี
โอ้ กระดอง
เออเต่าพันปีอ่ะเนี่ย เคยเห็นบ่
กระดองเต่ามาเนี่ย
เอาแม่ไปแก้ว ตักเขา
มัน
โอ้โห เข่งเนี่ยลวด ไปไปไป ลงลง เลิกคนคูณนี่ โอ้ยปากคอโอ้ขนาดนี้ ให้ใส่นี่กั้นมานี่เขาก็ท้านี่ ท้าได้นี่กั้น
โอ้ยแหมันกัน
เออแหมาบอกแล้วแหมา แหมากั้นมานี่โอ้ยเรียบร้อยเลยน้ำไหลลงน้ำบกบ่นี่ฮะ เฮ้ย
โอ้กระแรงมาก
บ่ได้น้ำของใหญ่บกบ่นี่
มาหาปลากันได้อพ่อแม่พี่น้อง หาปลาแดด
ก่อน
ๆบด
ของใหญ่บก
ห่วย
นี่แหละ เอาก่อนเอาเอาก่อนพากันมาเลย
โอ้มาโดนดงโดนดงโดนดงโดนป่าพ่อแม่พี่น้องแดด
ผู้นาบุญมาแล้ว วันสงกรานต์นี่
ทางใดเนาะปลากระโดน
มาเร็วเด้อไก่ทางเดียวเด้อ ว่าให้บ้าน
ปลากระโลนก้อยปลานิมันก็เบิดเท่านั้นแหละเว้าเรื่องกินพี่น้องเอ้ย
เร็ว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  ไปเอ้ย พวกน้ำตายแล้วไปเด้อ
<laughs> อ้าวต่อห่อนห่อนห่อนพ่อแม่พี่น้องให้แดด
ใช้ได้
แต่คนพามากเอา
เฮ้ยครับ
โอ้ ตายมาทางกับพ่อแม่พี่น้องเลย
ทำเด้อลำบากเด้อ
อียะ เออ โดนดงโดนป่า ตาย เออเออเออหนาม อ้าวพ่อแม่พี่น้อง ทะลุมาเนี่ยก็เป็นแม่น้ำ มาหาปลา โอ้ยลงคาย ลงคายได้ปลาขนาดนี้พ่อแม่พี่น้อง นี่ ปวดยังมาโผล่มา โอ้โหปลาปลาปลาลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่น้ำลำธาร บรรยากาศ วันนี้พามาเที่ยวป่า โอ้แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเลย เดี๋ยวบ่สอน ให้เบิ่งบรรยากาศบ่ โอ้โหบรรยากาศ เถียงหน้าผู้ใดเนี่ย ฮะ
หน้าของของไงของไงของโบราณ
ไป ไปเที่ยวแดดๆมาพี่น้อง